สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางธนันนัท กี่ไทยพเนา เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน ฝ่ายบริหารทั่วไป สำนักงานเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ด เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2553 ระยะเวลารับราชการนับถึงปัจจุบันเป็นเวลา 10 ปี 6 เดือนค่ะ ปัจจุบันทำหน้าที่เจ้าหน้าที่พัสดุประจำสำนักงานเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ด งานที่รับผิดชอบได้แก่ การจัดซื้อจัดจ้าง จัดหาวัสดุครุภัณฑ์ต่างๆ การรายงานพัสดุประจำปี การขอใช้และขอถอนสภาพที่ดินสาธารณประโยชน์กับกรมที่ดินและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง การจำหน่ายครุภัณฑ์และสิ่งปลูกสร้าง การขึ้นทะเบียนสิ่งปลูกสร้างกับกรมธนารักษ์ ทั้งที่ตั้งอยู่ในที่ราชพัสดุและที่สาธารณประโยชน์ งานยานพาหนะ การดูแลซ่อมแซมและบำรุงรักษาทรัพย์สินของทางราชการให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ การรายงานวัสดุคงคลัง การสำรวจความต้องการการขอรับการสนับสนุนงบลงทุนประจำปีจากกรมส่งเสริมการเกษตร การรับบริจาคครุภัณฑ์ การรายงานการปกครองดูแลที่ราชพัสดุ การบันทึกข้อมูลในระบบ GFMIS ข้อมูลหลักผู้ขาย การบันทึกใบสั่งซื้อสั่งจ้าง และการตรวจรับพัสดุ การบันทึกข้อมูลในระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์ EGP และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย สำหรับการประพฤติปฏิบัติตน การครองตน ดิฉันได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต และเป็นหลักในการทำงาน การให้ความสำคัญกับครอบครัว มีการศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ การมีความจงรักภักดีและเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ การครองคนสามารถประสานสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจอันดีกับผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงานและผู้มาติดต่อราชการ การครองงาน ข้าพเจ้ามีความสามารถในการปฏิบัติงานในหน้าที่และงานที่ได้รับมอบหมายอย่างดี สำหรับแนวคิดในการทำงานของดิฉัน รักในสิ่งที่ทำมุ่งมั่น ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก นั่นคือหมั่นพัฒนางานด้วยความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ยึดประโยชน์ของทางราชการเป็นที่ตั้ง ปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการโดยเคร่งครัด สำหรับหลักธรรมที่ดิฉันนำมาใช้ในการทำงาน นั่นคืออิทธิบาท 4 ซึ่งประกอบด้วย ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา
คุณธนณัฐเป็นบุคคลที่มีอัธยาศัยดี เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในงานพัสดุ และเป็นที่ปรึกษาให้กับอำเภอในเรื่องเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างและงานด้านอื่นๆ ในส่วนของงานพัสดุจังหวัดก็มีการจัดอบรมให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับงานพัสดุให้กับเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกปีทำให้การทำงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งคุณธนณัฐเป็นบุคคลที่สมควรได้รับการยกย่อง ให้เป็นบุคคลต้นแบบในสายงานบริหารงานทั่วไป
สำหรับคุณธนันนัททำงานเจ้าหน้าที่พัสดุประจำสำนักงานเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นน้องที่ทำงานร่วมกันมา 6-7 ปี ก็จะเห็นได้ว่าเป็นคนที่ทำงานทุ่มเทในสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบ เป็นบุคคลที่เห็นควรสนับสนุนให้เป็นบุคคลดีเด่นนะคะ
คุณธนันนัทนะครับซึ่งเป็นเจ้าที่วัสดุของสำนักงานเกษตรจังหวัดนะฮะทำงานแบบทุ่มเทให้กับทางสำนักงานและราชการเป็นอย่างยิ่ง ก็ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่เป็นตัวอย่างนะครับ ส่วนในเรื่องของการแปลงนโยบายนะครับจากระเบียบงานจัดซื้อจัดจ้างระบบวัสดุซึ่งเป็นงานที่ค่อนข้างยากและก็ซับซ้อนต้องใช้เทคนิคในการที่จะแปลงนโยบายหรือข้อกฎหมายไปสู่การปฏิบัติให้มันคล่องตัวมากขึ้น เพื่อให้ทันห้วงระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ก็เป็นบุคคลหนึ่งที่สามารถแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีนะครับและก็สามารถที่จะแปลงนโยบายต่างๆ ให้โครงการต่างๆ หรืองานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี จึงสมควรที่จะเป็นบุคคลตัวอย่างนะครับที่ทำงานด้านวัสดุนะครับ
เปิ้ลธนานัทเป็นเจ้าหน้าที่พัสดุที่ผมไว้วางใจมาก เขามีความรู้ความสามารถในการทำงาน ซึ่งการเบิกจ่ายของสำนักงานเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดประสบผลสำเร็จทุกงานนะครับ เขามีความรู้ในด้านกฎระเบียบเป็นอย่างดี ในด้านการทำงานเนี่ยถ้าไม่เสร็จเขาก็ไม่ยอมหยุด เขานั่งทำแต่ละวันเนี่ยจนถึง 3-4 ทุ่ม เป็นคนที่เสียสละเวลาให้กับทางราชการมากที่สุด มีอัธยาศัยใจคอดีต่อเพื่อนร่วมงาน นอกเหนือจากนั้นเขาก็ยังอุทิศเวลาในวันหยุดมาทำงาน อันนี้เป็นสิ่งที่เจ้าพนักงานธุรการควรมี เพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับที่จะได้รับการคัดเลือกให้เป็นข้าราชการดีเด่นฝ่ายสนับสนุนของกรมส่งเสริมการเกษตรในปี 2564 ครับ